ที่ไม่สามารถอนุมัติของโฆษณาในสตรีมได้เกิดจากอะไรนะครับบางคนเช็คดูแล้วคลิปของฉันถ่ายเองทำเองไม่ได้ใส่เสียงเพลงดนตรีอะไรเป็นคลิปของฉันเองทำไมไม่อนุมัติให้ผ่านบางคนคือได้ตั้งค่าแล้วเครื่องมือถูกจำกัดการสร้างรายได้แล้วเราไม่ต้องมานั่งไล่แก้ทีหลังครับในกรณีนี้บางคนบอกว่าลงคลิปลงเพลงที่มีดนตรีต่างๆลงได้พออนุมัติพอผ่านเสร็จปุ๊บโดนจำกัดการสร้างรายได้ไม่ว่าโฆษณาในสตรีมหรือ Reels อะไรก็ตามเนี่ยบางคนมันจะเป็นอย่างนี้และบางคนแบบนี้ก็มีคือไม่อนุมัติผ่านแล้วเราต้องมานั่งไล่แก้ปัญหามันเกิดจากอะไรหนึ่งละโอเคเธอต้องไปดูว่าเพลงดนตรีเป็นเพลงลิขสิทธิ์คลิปยาวแต่ถ้าไม่มีแล้วฉันถ่ายเองทำเองแล้วมันเกิดจากอะไรเธอใส่แคปชั่นเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือเนื้อหาของเราเนี่ยมันยังน้อย Facebook เลยไม่อนุมัติให้เราผ่านเนื้อหามันน้อยหมายถึงว่าเธอผ่านคลิป Reels เป็นแสนล้านวิวแตกอย่างเงี้ยมันก็ได้นาทีมันผ่านอยู่แล้ว60,000 นาทีมันไม่สอดคล้องกับเธอไม่มีคลิปยาวเธอลง 6-7 คลิปเองเนี่ยเธอได้ผลพอได้จากนาทีกับคลิปสั้นเยอะทีนี้คือเหตุผล Facebook เลยไม่อนุมัติมันก็เป็นไปได้แนะนำคือไลฟ์สดคือเอาง่ายคือยืนยันตัวตนนะยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งหรือเพิ่มเนื้อหาในช่องของเราให้มันเยอะกว่านี้สังเกตไหมครับว่าโอเคเราไม่อนุมัติผ่านปุ๊บก็รออีกประมาณ14 วันนะแก้ไขปุ๊บ Facebook ให้ตั้งค่าอีกรอบนึงมันยังมีที่ผิดหรือยังไม่อนุมัติไปดูในคลิปหรือในช่องของเราอะมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วเราก็จะได้ตั้งค่าอีกรอบ